ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ขอเป็นนะครับเกษตรกรหนึ่งวันนะครับ เราจะไปตัดหญ้ากัน นะครับ ที่ไร่นะครับที่สวน แต่สิ่งสำคัญนะครับ อีกตัวหนึ่งเวลาตัดหญ้านะครับ เราก็จะลับคมในส่วนของตัว เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวลับคมสิ่งสำคัญก็จะมีหนึ่งก็คือตะไบนะครับ ตะไบตัวนี้ก็จะใช้เพื่อที่จะรับคมหรือฝนนะครับ ให้ในส่วนของตัวใบ ใบที่เราจะตัดเนี่ย ให้มันคมขึ้นนะครับในการตัดนะครับ มันก็จะได้ลดเวลานะครับ ลดเวลาหรือ cycle time นะครับในการตัดนะครับ ถ้าเป็นภาษาโรงงานเราเรียกว่า cycle time นะครับ แต่ว่า ในส่วนของการตัดเขาเรียกว่า เวลาลดเวลานะครับ ลดเวลาหรือเวลาในการสูญเสียนะครับในการตัดนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ตัดหญ้าได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ซึ่งในส่วนของ ใบตัดในส่วนของใบตัดหญ้านี่จะมีอยู่สองแบบนะครับ หนึ่งก็คือใบที่เป็นใบเหล็กนะครับ ตัวนี้ ก็จะสามารถที่จะตัดต้น ในส่วนของ ต้นพวกหญ้านะครับ พวกที่แข็งๆนะครับ หรือต้นพวก ต้นไม้นะครับที่มีขนาดเล็กได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งในส่วนของคนที่ตัดเนี่ยเขาจะชอบในส่วนของใบตัดที่เป็นเหล็กนะครับ อีกตัวนึงนะครับ ตัดประเภทของหญ้านะครับหญ้า ที่เราใช้ตัดหญ้าเนี่ย ก็จะใช้ในส่วนของ ตัว N นะครับ N หรือลวดนะครับ ตัวนี้ก็จะ การตัดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคมไม่ค่อยเข้านะครับ ในส่วนของต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับ เท่า เท่านิ้วมือเนี่ยแหละ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็จะสามารถที่จะตัดได้นะครับ ในการลับคมนะครับ เราต้อง ทำให้คมนะครับ เพื่อ ตัดหญ้ามันจะได้สะดวก โดยก็จะมีตะไบนะครับ ตะไบเราก็จะใช้ แล้วก็ขัด ขัดนะครับเพื่อให้ หน้าสัมผัสนะครับของใบตัดเนี่ยเกิดความคมนะครับ คมแล้วมันก็จะตัดง่ายนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเขาเริ่มขาวแล้วนะครับตอน ตัดแต่ละทีเนี่ยต้องลบคมไว้นะครับ เพื่อ เวลาเราไปใช้งานเนี่ยก็จะสะดวก คนที่ตัดหญ้าก็จะนี่แหละครับ เครื่องมือนะครับ ก็ต้องรักษาในส่วนของตัวตัดหญ้าให้ดีนะครับ ก่อนที่จะไปตัด จะได้ลดเวลาเรานะครับ cycle time นะครับ ถ้าเป็นโรงงานก็ cycle time เวลา ในการทำงานก็จะลดลง ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งใบตัดก็จะมีอยู่สองด้านนะครับ ก็จะมีด้าน ฝั่งซ้ายขวาละแล้วก็บนล่างนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ในส่วนของ ด้านหน้าก่อนนะครับ ห้ามใช้ข้อห้ามนะครับ ห้ามใช้หินเจียนะครับ หรือลูกหมูมาขัดนะครับ มันก็จะทำให้คมเลย มันตื้อเร็ว มันสึกเร็ว สิ่งสำคัญก็คือเขาจะจะใช้นี่แหละตะไบนี่แหละ ตะไบก็ต้องซื้อมาเตรียมไว้นะครับ ในการใช้งานแต่ละครั้ง ครับเสร็จด้านหนึ่งแล้วก็ต้องมาเอาอีกด้านหนึ่ง วันนี้ก็จะไปตัดหญ้านะครับ ก็ต้องเตรียม อุปกรณ์ครับ เตรียมไว้เพื่อที่จะตัด เพื่อความรวดเร็วนะครับ ที่สวนแล้วเราก็จะมาดู ในส่วนของการตัด จะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของการตัด เริ่มคมแล้วนะครับ ตอนนี้ ใบมีดเริ่มคมขึ้นนะครับ ในส่วนของการ ขัดแต่งนะครับ โดยใช้ตะไบนะครับ ห้ามใช้หินเจียโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกๆคนนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมนะครับ เตรียมอุปกรณ์ ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติในการตัดหญ้านะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่เล็กก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ